ชนะเป็นอย่างมากนะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยเป็นวันเกิดเขาครบรอบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเดี๋ยวดูครับว่า
อีกทีนะครับคู่เอกในช่วงสองครับคิมหลวยเพชรพัชระอาคาเดมี่เจอกับศักดิ์สิทธิ์ลูกเจ้าแม่ไซทองครับแล้วก็คู่รองครับมาลูกศิษย์เสียฟิลวัฒนาวอุรชาเดิมนะครับตอนนี้เป็นวัฒนาเสริมพรวิวัฒน์วันนี้ต้อนรับนักชกจากฝรั่งเศสเลยครับนาบินวีนัม Muaythai โอ้ใช้ได้เลยครับนาบินนี่หนักแรงทุกลูกและรูปร่างสูงใหญ่เหลือเกินเดี๋ยวต้องดูครับมาวัฒนาจะจัดให้หรือเปล่าวันนี้เสียฟิลเขามี มีการ ร่วมสนุกกับแฟนๆด้วยถ้าวันนี้วัฒนาพลาดท่าพลาดแพ้ไปนี่จะวิ่งครับจะวิ่งกลับค่ายสิบห้ากิโลคุณเอก
อืม อืมเดี๋ยวดูครับ <laughs> กลัวว่าจะไม่วิ่งแล้วสิ
แกบอกว่าไม่น่าจะได้วิ่งเพราะวันนี้น่าจะคว้าชัยเบิ้ลเลยครับกับค่ายเดี๋ยวต้องติดตามครับเป็นคู่รองในช่วงที่สองของรายการในค่ำคืนนี้นะครับ
แดงมรดกเพชรมวยเจ็ดแปดเก้านะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ครับเมื่อเช้าก็ลด
นะ
หนึ่งจุดห้า นะครับไฟนี้คุมหกกิโลครับน้ำเงินดวงสมพงษ์ครับเมื่อเช้าลด ศูนย์จุดแปด นะครับคุมมาสี่กิโลโดยประมาณครับไฟนี้ครับอ้าวเริ่มออกอาวุธกันแล้วครับบนเวทีครับแข้งขวาของมรดกเพชรครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับดูว่าทางด้านของดวงสมพงษ์นะครับประเภทเข่าแข็งแรงนะครับในขณะที่มรดกเพชรนั้นได้ทั้งบู๊ทั้งบุญนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นมวยเข่านะครับแต่ช่วงหลังนี่พัฒนาอาวุธนี่หลากหลายขึ้นเยอะนะครับนอกได้ในดีนะครับเรียกว่าครบเครื่องแล้วก็มีหมัดมีศอกสลับหัวใจนี่เกินร้อยนะครับทางด้านของมรดกเพชร
โดยเฉพาะหมัดกับศอกครับช่วงหลังพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเลยครับมรดกเพชรครับโดยเฉพาะไฟล์ล่าสุดที่เจอกับชาติพยัคฆ์ครับเห็นชัดเจนเหลือเกินครับ ส่วนดวงสมพงษ์เองโอ้พี่กุหลาบขาวนั่นนนทชัยบอกแหมสมัยมาอยู่จิตเมืองนนท์แรกๆน้องเอกเอ้ยเข่าอย่างเดียวเลยแต่ว่าหลังๆหลากหลายครับเก๋าฝีมือมีเก๋ามีฝีมือด้วยครับ
ก็เรียกว่ายิ่งชกยิ่งพัฒนาครับทั้งคู่มาถือว่ามาแตะแตะเฉียดเฉียดมวยเงินแสนแล้วครับทั้งมรดกเพชรกับดวงสมพงษ์ เดี๋ยวต้องติดตามครับโอ้โห แล้วก็ย้ำกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นรายการมวยสากลนัดพิเศษแหละครับที่ทาง ทรู ฟอร์ ยู นะครับร่วมกับทาง Petchyindee แล้วก็เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับหรือว่า ซี พี นะครับจัดศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี ซี เอเชียในวันเสาร์ที่ หก มีนาคมนี้ครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิต ทรู ฟอร์ ยู ถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับมาดูการชกของแชมเปี้ยนโลกคนล่าสุดของเมืองไทยครับแชมเปี้ยนโลกคนที่ สี่สิบเก้า ก็คือปัญญาประดับศรีครับจะร่วมทำการชกอุ่นเครื่องด้วย แล้วก็จะมีการป้องกันแชมป์ครับคู่เอกก็คือการป้องกันแชมป์ของก้องฟ้า ซี พี เอฟ ป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียครับ เปิดศึกสายเลือดเลยนะครับกับสามารถเล็ก จี เอ็น จี Boxing Gym นะครับก็เป็นอดีตแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียเช่นกันโอ้โหดีกรีนี่ไม่ธรรมดาและยังมีการร่วมอุ่นเครื่องของยอดนักชกค่าตัวเงินล้านนะครับก็คือเพชรมรกต Petchyindee อาคาเดมี่ครับวันเสาร์นี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ True for You ช่อง ยี่สิบสี่อ่ะตอนนี้หมดยกฝ่ายน้ำเงินดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับรายการใหญ่วันนี้ต้องขอบคุณ ซี พี ครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกที่ครบกว่าแรงกว่า Toyota K Motor ผลิตภัณฑ์ห้าดาว ซี พี เอฟ ผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย รวมถึงกาแฟสอ Muaythai ครับรสชาติเข้มเตะปากสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายครับโทรไปที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ครับโดยเสี่ยสมานบุญยอขอขอบพระคุณครับ
มาดูกันยกที่สองนะครับมวยเข่าอย่างทางด้านดวงสมพงษ์นี่ยกนี้ออกมาเล่นฝีมือนะครับบีบให้ทางด้านของมรดกเพชรนี่ต้องขยับเข้าหา มีแข้งขวานะครับขวาต่อขวานะครับชิงกันออกครับคู่นี้ ไม่สนแล้วครับดวงสมพงษ์ยังไม่รีบร้อนมรดกเพชรก็ขยับเข้าหามีหมัดมีแข้งขวานำไปก่อนครับเรียกว่าเกมการชกนี่ตอนนี้ก็ดูว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับไม่มีใครได้เปรียบกันมากครับ
นี่ครับยกสองอ่ะ ขยับเข้าไปครับฝ่ายแดงบุรีรัมย์ครับฝ่ายน้ำเงินหนุ่มใต้หนุ่มใต้รักจริงนะคุณเอกนะหนุ่มใต้รักจริง
ครับผมจากสงขลาครับ
โอ้โห
ผมชุมพรครับผม
โอ้โหต้องติดตามครับวันนี้เป็นนักชกจากภาคใต้คนเดียวเลยครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์
อ่า
ขยับขยับโอ้โหนี่ครับตอนนี้ต้นๆนี้อาวุธยังทันกันอยู่เลยครับ
เล่นฝีมือกันไปก่อนแล้วครับช่วงต้นๆแบบนี้ครับเครื่องยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับแล้วก็ไม่รีบไม่เร่งด้วยครับแน่นอนครับ Muaythai ห้ายกบริหารไปหน่อยครับ ถ้าหมดก่อนนี้ไม่ดีแน่นอนครับ ขยับขยับครับโอ้โหขยับใช่ไหมครับเจอแข้งขวาของดวงสมพงษ์เข้าไปครับแต่ว่ามรดกเพชรก็มีโต้คืนเหมือนกันครับ
เรียกว่าวันนี้เปลี่ยนเกมเลยนะครับทางด้านของดวงสมพงษ์ ปกตินี่มวยเข่าเดินเข้าหานะครับแต่ว่าวันนี้มาเจอกับมรดกเพชร มรดกเพชรเองนี่ก็ได้ทั้งบู๊ทั้งบุญนะครับทั้งนอกทั้งในตอนนี้พยายามเดินขยับเข้าไป เกมการชกยังถือว่าคู่ขี้นะครับยังชิงจังหวะออกกันนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบกันชัดเจนเอาละครับนี่แหละครับเริ่มออกแล้วครับทางด้านของมรดกเพชร มีต่อยหมัดเตะขานะครับเรียกว่า ตัดกำลังไว้ก่อนแล้วครับ
เริ่มจะไม่คุยด้วยแล้วครับตอนนี้ขู่แล้วครับมรดกเพชรครับมีหนึ่งสองสามมาแล้วครับแล้วใส่หนักๆด้วย แต่ว่าดวงสมพงษ์เองยังดูนิ่งๆอยู่พี่บอลอ่ายังใจเย็นอยู่ครับ
ครับ นี่ครับยังค่อยๆเลือกค่อยๆเล็งครับแต่ว่าไฟแดงเจ้าจังเจ้าจังครับมรดกเพชรเปิดเกมชวนทะเลาะว่าเดี๋ยวมีนี่ครับทักทายกันเจ็บๆแรงๆเดี๋ยวโมโหแน่ครับพี่อาลี
เดี๋ยวว่าถ้าเจอดวลกันเมื่อไหร่ยกต่อไปเนี่ยเชื่อว่าเกมการชกต้องเดือดกว่านี้แน่เอาละครับเดี๋ยวมาคอยติดตาม
ปลอดผุอีกสิบปีด้วยกันนะครับ ก็ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการครับ จากคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับสามารถโทรไปก่อนได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เค มอเตอร์ ครับ
ยกที่แล้วเนี่ยดูว่ามรดกเพชรเนี่ยเริ่มจะแสดงอะไรออกมาครับแต่ว่าดวงสมพงษ์ยังสงวนท่าทีครับเมื่อกี้มีหมัดซ้ายแล้วครับ แต่ว่าเกมยกเนี่ยเริ่มเปิดแน่นอนครับยกที่สามครับเอาแข้งซ้ายมรดกเพชรครับ ดวงสมพงษ์ยังนิ่งอยู่ครับยังไม่โต้คืนไป
เอาละครับตอนนี้ดูว่าทางด้านของมรดกเพชรเครื่องจะเริ่มร้อนแล้วนะครับเดินขยับเข้าหาก่อนเลยโอ้โหโดนแข้งขวาดอกนี้ดวงสมพงษ์ขยับขยับแล้วออกขวาโต้สวยครับมรดกเพชรไม่สนนี่นะครับโดนถีบทำลายจังหวะไปก่อนเอาละครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางด้านของดวงสมพงษ์นี่โดนเข้าไปเยอะๆก็ต้องเดินเบียดเดินขยับเข้าหาบ้างแล้วครับ
โอ้แต่วันนี้แกมานิ่งดีเหลือเกินครับ มรดกเพชรก็พยายามชวนทะเลาะแหละครับแข้งขวาจะโต้คืนโต้ไม่ได้ครับเจอถีบสกัดเอาไว้ก่อน
นี่ครับอ้าวลูกเกมกำลังจะดุเดือดเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนี่ครับ ฝ่ายน้ำเงินมาถือว่าเป็นทีมเยือนครับ ดวงสมพงษ์จิตจิตเมืองนนท์โอ้ยนี่ครับมาสวยครับซ้ายหน้าแข้งนี้ดวงสมพงษ์
ทั้งแสบทั้งเขินครับดอกนี้ครับโดนเข้าไปครับแม่หลุดหลวมไม่ได้เลยครับกระพริบตาเดียวเอาหมัดซ้ายเจอเสียบเข่าซ้ายคืนครับเตะเจาะล่างครับมรดกเพชรครับ เริ่มจะมีน้ำโหขึ้นมาอีกหน่อยๆแล้วครับตอนนี้ครับ หมัดซ้ายคำทางไปก่อนแล้วแข้งซ้ายครับเตะขวาคืนเอาแล้วครับอุณหภูมิเริ่มร้อนระอุขึ้นมาครับพี่อาลีครับ
เริ่มขยับเข้าไปหานะครับมีลูกเตะเจาะยางเนี่ยทำได้ดีเอาแล้วครับตอนนี้ดูวงในว่ากันว่าวงในเนี่ยเป็นของทางด้านดวงสมพงษ์นะครับแต่ว่ามรดกเพชรเองนี่ก็เข่าก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ
ครับ
ชิงตีก่อนเลยโอ้
ยิ่งช่วงแรกๆนี่เข่าล้วนๆเลยครับ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวต้องดูนี่ครับมาซ้ายของมรดกเพชรดวงสมพงษ์ครับมาเตะขวาต่อยขวา อือหือหลวงลำตัวหลวงลำตัวเอาสลับขึ้นบนอุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้โหอ้าวตื่นเต้นครับมาทั้งคู่มวยพิกัดนี้มาหนักแรงทุกลูกเลยนะครับอ้าวติดตามติดตาม
ไปกระตุกหนวดเสือซะแล้วครับดวงสมพงษ์เดินเข้าหาเริ่มตีหน้ายักษ์ครับหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วครับหมัดขวาลำตัวหมัดซ้ายยังไม่โดนครับแข้งขวาครับกระโดดเตะไปเลย
ตอนนี้บีบให้ทางด้านของดวงสมพงษ์นี่เริ่มจะเดินบ้างแล้วนะครับพอดูว่าตั้งรับก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามรดกเพชรนี่เดินเข้าไปนี่มีทั้งเตะเจาะยางทั้งหมัดทั้งแข้งออกมาชุดใหญ่ๆนะครับตอนนี้ดวงสมพงษ์ขยับเข้าหาบ้างเตะซ้ายแต่วืดนะครับมรดกเพชรขยับหลอกล่อนี่แหละครับเจาะยางในวันนี้เรียกว่ามาดุเหลือเกินนะครับเตะเจาะยางต่อยหมัดทำได้สวยครับทางด้านของมรดกเพชรเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันในยกที่สี่ครับ
อัดฉีดมาแล้วนะครับสี่กำปั้นไปที่มุมน้ำเงินครับ ยกที่สี่ครับตามกันต่อน้ำเงินดวงสมพงษ์ส่วนมุมแดงนี่มรดกเพชรนะครับแข้งซ้ายโต้ด้วยซ้ายขึ้นมา วงในครับ ล็อกได้ไข่ขึ้นคอได้แต่ไม่รู้มรดกเพชรตีก่อนครับแล้วก็ดวงสมพงษ์แทงคืนเหมือนกันดูจังหวะขวางหน้าป้ายหน้าครับ โอ้โหดูครับ ตีมาก็ตีคืนอ่ะคนละทีครับ
เอาละครับพยายามเบียดชนปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวแล้วครับอาชีพถนัดแล้วนะครับโอ้โหแต่โดนดักแทงลูกนี้มรดกเพชรทำได้ดีนะครับวงในนี่มาแล้วคืนเหมือนกันโอ้โหยัดไส้สองดอกนี้ทำได้ดีครับทางด้านของดวงสมพงษ์
โอ้โหแต่ว่าอย่าลืมครับมาดวงสมพงษ์มามียาฉีดมาแล้วครับมียาฉีดมาแล้วแล้วคู่ที่ผ่านผ่านมานี่โอ้พอยาฉีดมาปุ๊บพลิกเลยครับพลิกเลยเอามาดูคู่นี้ครับเอาตอนนี้ยาฉีดออกฤทธิ์หรือเปล่าดวงสมพงษ์
เอาละครับตอนนี้สงครามเข่าแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกัน ทางด้านของดวงสมพงษ์พยายามจะเปิดเกมมรดกเพชรออกมาชกตั้งรับบ้างแล้วนะครับตอนนี้นี่นะครับมีเตะซ้ายแล้วก็ดักแทงโอ้โหแต่โยนลูกนี้นะครับทางด้านดวงสมพงษ์พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าเอาละครับเสียงเชียร์เสียงฮานี่เริ่มมาแล้วนะครับพอทางด้านของดวงสมพงษ์เริ่มปล้ำได้ครับ
โอ้โหเอาแล้วครับเครื่องร้อนแล้วครับดวงสมพงษ์ครับพอยัดได้ตีได้เสียบได้นี่ฮือฮาเหลือเกินครับบนล็อกครับดักแทงเข่าซ้ายก่อนมรดกเพชรแข้งขวาของดวงสมพงษ์แทงเข่าขวามรดกเพชรก็โต้ด้วยเข่าคืนเหมือนกัน โอ้โหเสียบมาเสียบคืนครับเสียบมาแล้วก็เสียบคืนครับแทงเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับมรดกเพชรตีขวาดวงสมพงษ์ยัดขวาเข้ามาครับ เอายังไงครับเอายังไงครับเอาหมัดกับเข่าครับแทงเข่าซ้ายมรดกเพชร ดวงสมพงษ์แทงซ้ายมรดกเพชรตีขวาครับ
เอาละครับแลกกันสนุกนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับจนถึงตอนนี้
โอ้โห
เปิดเกมแล้วนะครับเปิดเกมเต็มที่แล้วนะครับทางด้านของดวงสมพงษ์พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่ามรดกเพชรคอยไล่แขนแล้วก็แทงโต้เหมือนกันอ้าวหยุดครับ โอ้โหไปปล่อยมือนะครับไปปล่อยมือนึกว่ากรรมการจะแยกครับทางด้านของมรดกเพชร
โอ้โหสถานการณ์วุ่นวายอีกแล้วครับมาตอนนี้ มันตลบอีกรอบหนึ่งแล้วครับพลิกไปพลิกมาโอ้โหนี่ครับมาคู่เอกคู่เอกศึกเพชรยินดีโอ้โหนี่ครับมาทูโปยูถ่ายทอดสดให้ท่านได้รับชมกันครับกีฬาสดบันเทิงดีเอาแล้วโอ้โหตอนนี้มามันขึ้นเรื่อยๆเลยคุณเอก
ทำไมทนทานแบบนี้โอ้โหโยนขวามรดกเพชรว่ายังไงครับ โอ้โหเอาครับตีมาก็แทงเข่าซ้ายคืนเลยครับ แทงเข่าขวาโต้ด้วยขวาครับโอ้โหแต่ว่าดูครับยัดดอกงามๆทั้งนั้นเลยครับดวงสมพงษ์แทงซ้ายแล้วก็ ตั้งกำแพงขวางเอาไว้เลยครับ พี่กุหลาบขาวนนท์ชัยกระโดดเลยครับที่มุมน้ำเงินครับโอ้หมดยกซะก่อนครับ ยกต่อไปยกสุดท้ายพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้ง
ใครนะครับเกมการชกก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับไม่สนแล้วครับตอนนี้ดวงสมพงษ์นี่เครื่องติดแล้วครับเดินเบียดตลอดเอามรดกเพชรนี่ออกมาออกแข้งสวยๆนะครับในช่วงยกโอ้ต่อยหมัดสวยครับดอกนี้
โอ้โหนี่ครับมาคู่เอกคู่เอกศึกเพชรยินดีโอ้โหมาถึงตรงนี้โอ้ยังดูไม่ออกเลยคุณเอกตอนนี้มาสถานการณ์ไปฝ่ายไหน
เบียดอีกแล้วครับท่านโอ้โหเดินเข้าหาครับดวงสมพงษ์เจอแข้งซ้าย ดวงสมพงษ์ว่ายังไงคืนด้วยขวาจับได้เกี่ยวได้แต่โหนตัวขึ้นไปอ่าพอลงมาเจอขวาของมรดกเพชรครับแข้งขวาดวงสมพงษ์ขวาอีกแล้วครับ มรดกเพชรก็มีโต้เหมือนกันครับอาจะหมัดขวาไปไม่ถึงครับถีบทำลายจังหวะไว้เอาแข้งขวาเบิ้ลไปสองดอกครับดวงสมพงษ์
เรียกว่าออกอาวุธออกอาวุธทันกันเลยนะครับคู่นี้มาเลยครับตอนนี้เอาต่อยหมัดนะครับโอ้โหแต่ว่าโต้ตลอดครับดวงสมพงษ์มรดกเพชรพยายามจะเดินเบียดครับทีมงานนี่บอกให้เดินโอ้โหโดนเข็นทิ้งหลอกนี้ไปอีกแล้วนะครับ
แข้งขวา
เอามาแต่ว่าเสียหายไม่เยอะเวลายังมีเวลายังมีเอาเร่งเข้าไปครับไฟแดงมรดกเพชรโอ้โห มาตีตามแรงเชียร์เลยคุณเอก
อ๋อเอาเร่งต่อครับหันมองทีมงานแป๊บนึงแล้วเร่งต่อครับมรดกเพชรครับต้องทำครับต้องทำครับเจอถีบเอาไว้ก่อนครับ ควบเข้าไปหาใหม่ครับเจอแข้งขวาหมัดขวาคืนไปเดินแล้วครับเดินแล้วเจอแข้งเอาหมัดซ้ายหมัดขวาครับหมัดมาแล้วครับหมัดอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ
ถึงตอนนี้ดูว่าดวงสมพงษ์นี่จะมั่นใจนะครับออกมาคุมเกมคอยดักออกแข้งสกัดเอาไว้นะครับแต่ประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นเอาละครับมรดกเพชรตอนนี้มันเน้นหมัดเป็นพิเศษแล้วนะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดดวงสมพงษ์ต้องสวมหมวกกันน็อกแน่นนะครับโอ้โหถีบจำทำลายจังหวะนะครับดอกนี้นี่ถึงกับหมุนครับ
โอ้ ช้าลงเห็นเลยครับแต่ว่า เวลายังเหลือครับน้องครับเวลายังเหลือครับน้องครับ ปาฏิหาริย์มักจะเกิดเสมอในยกที่ห้าครับเดินต่อครับ ดวงสมพงษ์ก็ถีบติดเบรกเอาไว้ไม่อยากเข้าใกล้ด้วยแล้วครับโอ้โหคู่นี้ครับ
นี่แหละครับมาจากกันก็ช่วงยกสุดท้ายนี่นะครับสี่ยกนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับคู่นี้ เวลายังเหลือนะครับไม่สนนะครับอีกครึ่งนาที เอายังไงครับมรดกเพชรเดินเดินหยุดหยุดแล้วนะครับดูว่าจะท้อไปเองนะครับเพราะว่าดวงสมพงษ์นี่วันนี้มาดีมาแกร่งเหลือเกินนะครับไม่มียุบไม่มีย่น เอาละครับพยายามต่อยหมัดเดินเบียดเข้าไป หมัดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับถึงตอนนี้ โอ้โหดวงสมพงษ์สวมหมวกกันน็อกนะครับไม่ประมาทคอยดักแต่ดักถีบแล้วก็วนไปรอบๆเวทีนะครับฆ่าเวลาไว้ก่อนนะครับดูว่าจะมั่นใจแล้วครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ สมพงษ์ครับเป็นฝ่ายชนะนะครับวันนี้โอ้ข้ามวิกมาสวยงามครับดวงสมพงษ์ชนะคะแนนทางด้านของมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ